สวัสดีครับผมบอยคอมจากเพจคอมมือสองนะครับผมนะคลิปนี้ผมไปซื้อคอมมือสองมานะครับผมในราคา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมนะ กำลังไปซื้อมาแล้วครับผมสดสดร้อนๆนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเลยนะครับเนี่ยฮะ นะ ก็นะครับผมสำหรับเครื่องนี้นะครับผมก็จะเอามาลองเล่นเกม ฟรีไฟ นะครับผมพร้อมกับอัดหน้าจอไปตัวเองนะครับผมแล้วก็จะเอามาลองตัดต่อวิดีโอกับทำ Photoshop ตัวเองนะครับผมนะมาดูกันนะครับผมคอม สองพันหนึ่งร้อย บาทจะแยะได้ก่อนนะครับผมนะเดี๋ยวจะได้ก็ฝากติดตามกันตัวนะครับผมจะทำคลิปออกมาทำกรรมนะครับเนาะแต่วันนี้เอามาให้ดูกันคร่าวๆก่อนนะครับนะเดี๋ยวเรามาแกะพอสเปคเครื่องทางด้านในกันนะครับผมนะ นะครับผมเครื่องกำลังได้มานะครับผมนะ นะเดี๋ยวเรามาแกะพอเครื่องทางในกันนะครับผมนะสำหรับสเปคนะครับผมนะตัวนี้นะครับผม ซี พี ยู เป็น AMD นะครับผมนะ เอามาแกะพอทางในกันเนาะ ครับอ่านะครับก็ มีกระขี้ฝุ่นครับ <laughs> นะยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเลยนะครับผมนะ ก็มาพอสเปคกันครับผมนะสำหรับสเปคก็ ซี พี ยู เป็น AMD ATHLON ATHLON ทู เอ็กซ์ สองสองห้าศูนย์ นะครับผมนะ นะครับเมนบอร์ดเป็น ASUS ครับ เอ เอ็ม สาม นะ ASUS เอ เอ็ม สาม นะครับผม RAM ดี ดี อาร์ สาม นะแปดกิกนะครับผมนะสี่กิกสองตัวนะครับตัวนี้นะ แล้วการ์ดจอนะครับผมสำหรับการ์ดจอนี่เป็น เอ ที ไอ นะครับผมหกแปดห้าศูนย์นะตัวนี้น่าจะสองกิกนะครับผมนะ นะครับผมกินไฟเลี่ยงตัวนี้นะครับผมสำหรับการ์ดจอเนาะนะครับผมสำหรับ ฮาร์ดดิสก์ครับผมฮาร์ดดิสก์เป็นนั้น Seagate ครับผม Seagate พันกิกนะครับผมตัวนี้นะ Seagate พันกิกนะครับผมแล้วก็ power supply นี่เป็น อ่า Redmax ครับผมหกร้อย เอ เอฟ นะครับผม แปดสิบพัทนะครับผมนะหกร้อยวัตต์แปดสิบพัทนะครับผมนะตัวนี้นะครับผมนะ นะครับผม นะมี ซี ดี ROM ให้ตัวเองนะครับผมนะดูเครื่องนะครับผม <laughs> มีกระขี้ฝุ่นนะครับผมยังไม่ได้ทำความสะอาดอย่างเลยนะก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับผมเล่นเกมนะฮะเล่นเกม ฟรีไฟ นะครับผมพร้อมอัดหน้าจอไปตัวนะครับผมเป็นจะได้จะลื่นกอนะครับผมเดี๋ยวฝากติดตามกันตัวนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้ดูกันก่อนนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะคอมนะได้มา สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับผมเดี๋ยวผมทำคลิปแล้วเดี๋ยวฝากติดตามกันตัวครับผมกับเพจคอมมือสองนะครับผม